13 ขายเสื้อตัวหนึ่งไปราคา 360 บาท ปรากฏว่าขาดทุน 10%ถ้าต้องการกำไร 10%จะต้องขายราคากี่บาทนะครับ จากตรงนี้มาดูที่ข้อความแรกก่อน เขาบอกว่าขาดทุน 10%นั่นหมายความว่าขายไป 90 จากทุน 100 ถูกไหม แต่เราขายไปจริงๆเท่าไหร่ครับ ขายไป 360 ทุนเราเท่าไหร่นะครับนำมันไปเทียบกับ 100 36 คูณ 100 ส่วน 90 90 ตัด 360 ตรงนี้เหลือ 4 4 คูณ 100 ได้เป็น 400 นะครับ แสดงว่าทุนของเราอ่ะ 400 บาทนะครับ เขาบอกว่าถ้าต้องการกำไรนะครับ ต่อมา ถ้าต้องการกำไร 10%นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าสมมุติทุนเรา 100 นะครับ ต้องขาย 110 ถูกไหม ถึงจะได้กำไร 10% นะครับ แต่ทุนเราจริงๆแล้วอ่ะคือ 400 บาท ดังนั้นต้องขายเท่าไหร่ ก็ 400 คูณ 110 ส่วน 100 0 ตัด 0 4 คูณ 110 ได้ 440 นะครับ ดังนั้นถ้าน้องต้องการกำไร 10% น้องต้องขายในราคาเท่าไหร่ครับ 440 บาท 13 ตอบข้อ 4